สวัสดีค่ะ พี่ก้อยจะมาสอนนะคะ ปั้นแบบเปียเกาหลีแบบละเอียดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นช่อผมที่เรา ปั้นเคราตินไว้แล้วนะคะ ถ้าเราปั้นแบบนี้ไว้เราสามารถต่อได้ทั้งเคราติน และเอามาใส่ได้ ต่อแบบเปียเกาหลี การต่อแบบเปียเกาหลีจะทนกว่าและก็ถนอมผม อยู่ทนนานมากๆหลายหลายเดือนเลยค่ะแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือผมที่ปั้นเคราตินไว้แล้ว อันนี้คือปั้นไว้หมดแล้วนะคะ ผมครบ อย่างที่สองคือ ด้ายนะคะที่จะเอามาใส่กับผม ความยาวประมาณ ข้อ นิ้วหนึ่ง ความยาวเท่าความยาวของนิ้วกลางเลยค่ะ นิ้วพี่ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะ สิ่งที่สาม ได้นะคะก็คือเป็นด้ายของวีนัส ไหมซัมเมอร์เบอร์16นะคะ ถ้ายิ่งด้ายเล็กมันก็ยิ่งจะทำให้แบบว่า ตอนเปียจะช่อสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่สามก็คือ ตัวแต้มกาว ตัวนี้จะเป็นตัวแต้มกาวแบบเคราตินโดยเฉพาะ จะร้อน ร้อนไวมาก ร้อนแบบ สามารถใช้ทั้งต่อเคราตินบนหัวลูกค้า แล้วก็ปั้นช่อเปียเกาหลีนะคะ
น่ารำคาญ ปิดประตู
มาค่ะ นี่จะเริ่มใส่ด้ายแล้วนะคะ เป็นช่อเคราตินแบบนี้แล้วนะคะ
ซีก็มีสิทธิ์จะทำแบบนั้นเว้ย ทำไมอ่ะ
แต่ตอนนี้มันแข็งมันไอ้นี่ทำให้มันละลายนิดนึง
มันไม่ใช่เลี้ยงได้หรือเลี้ยงไม่ได้เว้ย ซีบอกแล้วไงพูดกับเคสหลายรอบแล้วนะ
ใส่ด้ายลงไป
สุดท้ายแล้ว ฟังดีๆ
กลิ้งเลยค่ะ อาจจะร้อนมือหน่อยนะคะ
คบกัน
มือใหม่ก็ถนอมมือตัวเองด้วยนะคะ บี้ทับอีกทีนึงนะคะ
ยูไม่รักเด็ก ก็เรื่องของยูไอรักเด็กอ่ะ แล้วจะเลี้ยงเขายังไง แล้วจะบอกเขาว่าใครเป็นพ่อ ว่านะ เราเริ่มมองอะไรไม่เหมือนกัน หรอ
จากที่ปั้นใส่ตรงนี้ไว้แล้วนะคะ ให้มาจับคู่กับช่อนี้
ไปเลย อย่าท้านะ อยากมีลูกมากไม่ใช่หรอ ถ้าอยากมี ก็ไปใช้ของที่ตัวเองมีถูกเพศดิ
ได้ เดี๋ยวจะไป
ช่อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เห็นนะ
Life
เห็นใช่ไหม
เคส เคส
แบบนี้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเห็ด BKP ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวันวุ้นเส้นเลือกเซนาเอจจิ้งเซรั่มคอนเซนเทรต
กาวนะบี้ให้ร้อนนิดนึงนะคะค่อยวางได้
ตัดสายทิ้งทำไม
กลิ้งแบบนี้เสร็จ
รับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะเคสไม่งั้นไม่ต้องคุยกันอีก
บี้ทับอีกรอบนึงนะคะ
งั้นถ้าเคสเขาโทรมาหรือว่าเขามาหาเธอเนี่ย
จะได้แน่น
ช่วยโทรบอกฉันเร็วๆเลยนะ ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม เพราะความรัก
จับคู่กันนะคะ
มันไม่มีนิยาม ใครจะมองสองเรายังไงก็ตาม ไม่ได้สำคัญอะไร
กว่าชีวิตฉันจะมาถึงจุดนี้ได้
เห็นไหม
โอ้ย
เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม สนับสนุนโดยโฮมนี่อิ่มทุกที่อร่อยทุกเวลา
บี้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ต้อง ใช้ ตัวแต้ม
แฟซ่าสูตรสดชื่น ช่วยลดคันคุมมันแชมพูหน้าร้อนที่ดีที่สุดของแฟซ่า
รีดทับอีกทีนะคะมันจะได้ละลายทั่วกัน ช่อจะได้อยู่ทนค่ะ
ตัดสายทิ้งทำไม รับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะเคส
เห็นไหมคะ ช่อจะเป็นแบบนี้
จะทำอย่างนี้กับไอใช่ไหม รับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นไม่ต้องคุยกันอีก จะเล่นอย่างนี้กับไอใช่ไหม ได้ ถ้าไม่อยากอยู่ด้วยกัน ก็มาเอาของกลับไปด้วย ไอเก็บที่อยู่หมดแล้ว
ถ้าช่อเนี้ยเหมือนกาวมันใหญ่ไปใช่ไหมคะ
บาย
ก็ใช้ตัวแต้มรีดกาวออกนิดนึงนะคะ โอเค สวยงาม สวยไหม